ทุกคน เฮ้เสียงอะไรกันทุกคน เราได้ยินเสียงอะไรไหมเอ้ยว้าว โอ้โหนี่คืออะไรทุกคน ทำไมสัตว์ป่าพวกนี้มานอนอยู่ตรงนี้ โอ้นี่เจ้าไดโนเสาร์ โอ้ยข้าช่วยเหลือพวกเจ้าให้เดินได้ด้วยกัน นี่ โอ้ buffalo buffalo จะไปไหน เฮ้นี่ไดโนเสาร์ ปากเขาแหลมมากเลยทุกคน เอาแล้วต่อสู้กันแล้วครับ ต่อสู้กันแล้วจะลงน้ำหรือเปล่าจะตกน้ำหรือเปล่านี่ตัวนี้ก็วิ่งมา เฮ้ เอา ซะงั้น ซะงั้น เอาเดินงั้นต้นไปด้วยกันไป หาเพื่อนเหรอ สงสัยควายตัวนี้อยากลงน้ำว่ะ นี่ช้างน้อย elephant elephant เขาจะไปหาแม่เขานี่แม่เขาอยู่ตรงนี้ มาตามหาลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าช้างจะลงน้ำแล้ว โอเคนี่มาหาแม่เลย นี่แม่อยู่นี่ กินนมกินนม โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ